สวัสดีครับ นี่คือ Easy Network เราทำ Network ให้เป็นเรื่องง่าย วันนี้เราจะมาทำการ Unbox และแกะกล่องอุปกรณ์ Yamaha รุ่น RTX810 หน้าตาจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ตัว RTX810 นี่เป็น VPN Router ครับ ซึ่งจะเป็นอันดับหนึ่งในตลาด Enterprise ของญี่ปุ่นมา สองถึงสาม ปีหลังนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นส่วนของสาย LAN ครับผม นี่จะเป็นตัว Router ครับ RTX แปดหนึ่งศูนย์ จะมีสาย power ติดมากับตัวเลยแบบนี้ จะมีแผ่น ซี ดี ROM ที่เป็น manual ของมาจาก Yamaha ครับ แล้วก็คู่มือภาษาอังกฤษของรุ่นนี้ครับ เดี๋ยวเรามาที่ดูที่ตัว body เลยครับ ก็จะประกอบด้วยปุ่ม Reset Button ครับสำหรับการ Reset อุปกรณ์ ไฟแสดงสถานะต่างๆ Power Status แล้วก็ LAN แวน ครับ ส่วนนี้จะเป็นตัวพอร์ตสำหรับ Micro SD ครับ อุปกรณ์เก็บความจำแล้วก็ ยู เอส บี ครับ อันนี้นอกจากจะใช้ในส่วนของการเก็บความจำแล้วจะใช้ในส่วนของ Mobile Solution เอา 3G Dongle มาเสียบเพื่อออกเน็ตได้ด้วย ด้านหลังจะเป็นปุ่ม on off ครับ แล้วก็จะมีเรื่อง port console ใช้ในการ setting command line แล้วก็จะมี ห้า กิกะบิต พอร์ต กิกะบิตครับ เป็น WAN หนึ่ง แล้วก็ LAN สี่ พอร์ตครับผม ซึ่งสเปคคร่าวๆเนี่ยจะมี VPN throughput สูงถึง สองร้อย Megabit per sec ครับ Support ห้าสิบ Session แล้วก็ประกันที่ยาวถึง สาม ปี ถ้าอุปกรณ์มีปัญหาเราก็มีตัวเปลี่ยนให้ครับ นอกจากนี้ตัวนี้ยังเหมาะมากๆสำหรับธุรกิจสาขาที่ใช้ Mobile Solution สามารถ Manage และ Monitoring ได้ง่าย แล้วก็ไม่ต้องใช้ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญด้าน ไอ ที ก็สามารถใช้งานได้สำหรับวันนี้ผมขอจบการ Unbox และแกะกล่องอุปกรณ์ Yamaha รุ่น RTX แปดหนึ่งศูนย์ ไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับชม ติดตามพวกเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท easy network ดอท co ดอท ที เอช และ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช easy network ขอบคุณและสวัสดีครับ